หลายหลายคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมั่งคั่ง อยากจะร่ำรวย อยากจะพาครอบครัวไปอยู่ในจุดที่ดีมากกว่าทุกวันนี้ แต่ไปไม่ถึงฝัน ทั้งๆที่ก็ตั้งเป้าแล้ว คุณรู้ไหมคะเพราะอะไร เพราะเขายังไม่ตัดสินใจ หนักแน่นและแน่วแน่พอค่ะทำไมเอกถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่คุณตั้งเป้าอยากจะได้อะไรสักอย่าง คุณจะต้องตัดสินใจอย่างแท้จริงอย่างจริงๆเลย พูดแบบนี้นี่หลายคนคงจะงงนะว่าเฮ้ยตัดสินใจจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ระหว่างทางที่คุณจะต้องเดินไปสู่ความสำเร็จ มันจะมีแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละวันเนี่ยมาคอยสะกิดเรียกคุณให้ไขว้เขว อย่างเช่น เออไปทำอันนี้แล้วมีความสุข เออใช้เวลากับลูกดีกว่า หรือเออพักผ่อน เออไป เออเออใช้ไปดูหนังดีกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย มันคือความสุขระยะสั้นระหว่างทาง ที่ทำให้คุณเป๋แล้วก็ใช้เวลาอย่างไร้ค่า แทนที่จะใช้ทุกๆนาทีเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จ เห็นไหมคะ ว่าความสำเร็จมันคือเรื่องของการตัดสินใจ คุณต้องถามตัวเองค่ะว่าวันนี้คุณตัดสินใจแน่วแน่หรือยัง วิธีการถามง่ายๆเลยค่ะ คุณตั้งคำถามว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะมีชีวิตอย่างไร คุณจะมีความสุขมากแค่ไหน มองมันให้ชัด รู้สึกมันให้เต็มหัวใจ แล้วหลังจากนั้นตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าคุณจะคว้ามัน คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณจงตั้งมั่นอยู่กับเป้าหมายของคุณ ทริคดีๆ เคล็ดลับง่ายๆ ที่จริงๆแล้วเมื่อคุณลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ย เอ๋บอกเลยนะคะว่ามันไม่ยากเลย ถ้าคุณเห็นเป้าของคุณชัดเจน และคุณตัดสินใจจริงๆ มันจะง่ายทำให้คุณชีวิตทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น มากๆด้วยซ้ำไป เพราะว่าสิ่งที่มันไม่ส่งผลให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จอ่ะ คุณจะไม่ตัดสินใจที่จะทำมันเลย คุณจะรู้สึกว่ามันไร้ค่าไร้สาระด้วยซ้ำไป ติดตามคลิปดีๆ ที่ให้วิธีการเดินไปสู่เป้าหมายของคุณได้ทุกๆวันที่นี่นะคะ เพจการตั้งเป้าหมายและวิธีไปให้ถึงโดย Kru aey ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับคลิปนี้ค่ะ